สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ขายบอนสีอีกแล้ว <laughs> พอดีมีแพ็คบอนสีเยอะมากเมื่อวานนะครับเนาะวันนี้ก็เลยงดขายก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีแพ็คอีก เดี๋ยวถ้าขายวันนี้เดี๋ยวมันจะทับถมกับ <laughs> ที่จะแพ็คพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นบอนสีที่แบบ เป็นต้นจอมบ้างต้นที่รอผ่าหัวบ้างนะครับเนาะเทพเทวฤทธิ์ก็หัวใหญ่น่าจะใหญ่แล้วล่ะนะครับ นี่ โอ้มีลูกด้วยทุกท่าน นั่นไง มีลูกด้วยนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้หัวน่าจะใหญ่อะทุกท่านเดี๋ยวเราค่อยมาผ่ากันนะครับ พอดีมันเยอะแล้วนะครับเนาะเราต้องแบบโละมาผ่าบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นจอม นี่เป็นต้นจอมณเมืองนนท์นี่ต้นจอมพรเจ้าสัวพรเจ้าสัวก็เพิ่งเอาลงกระถางไปวันนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นจอมเศรษฐีเงินล้านนะครับเนาะเศรษฐีเงินล้านเดี๋ยว พรุ่งนี้ว่าจะมีแบ่งโอ้อันนี้ก็มีลูกนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับ อันนี้ก็มีลูก นางรากสดอะไรก็มีลูกนะครับโอ้โหบอนสีตอนนี้แบบโตไวมาก แต่เราไม่มีเวลาได้ทำเขาเลยนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ดูครับ มีลูกมีนั่นอะเทพเทวฤทธิ์อะมีลูกนี่ไง แซมขึ้นมาเดี๋ยวนี่ไงครับเห็นไหมเดี๋ยวเราผ่านะครับเนาะเพราะว่ามีคนรอเยอะอยู่นะครับสำหรับเทพเทวฤทธิ์เดี๋ยวผมจะผ่าแล้วก็คนที่รอก็รออีกนิดนะครับ ส่วนอันนี้ผ่าไปแล้วล่ะ บอนสีนางรากสดเขียว ป้ายเขียวนะครับ ดูอย่างกระดาบวงเดือนเนี่ยโคตรเท่ <laughs> นี่ครับเนาะอันนี้ก็มีลูกนี่ อันนี้ต้นลูกนะเนี่ย โอ้ด่างฮาบเลยสวยเลยนะครับ ต้นลูกนี่ นี่นางรากสด ต้นแม่เขาสวยอันนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับนางรากสดก็ผ่าไว้ก็งอกเยอะอยู่นะครับ ทุกท่าน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ งอกเยอะอยู่แต่ยังไม่ได้เอาลงกระถาง พอดีไม่ค่อยมีเวลาครับทุกท่านผมอะไหนจะแพ็คบอนไหนจะลงกระถางอีกนะครับทำอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับ ดูบอนนอกตู้ก็ลงหัวหัวก็น่าจะใหญ่กันแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็บริหารเวลาไม่ค่อยถูกอะช่วงนี้ <laughs> ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำนะครับเนาะอันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับ เนี่ยสวย แล้วก็ออกดอกด้วย มีลูกด้วยนั่นไง มีลูกด้วยออกดอกด้วย โอ้เยอะแยะเลย ยังไม่ได้ทำนะครับเนาะยังไม่ได้อยู่บ้านแบบทำน้องให้เป็นกิจจลักษณะ <laughs> ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ อันนี้สวยนะเนี่ยเห็นไหมรากสดป้ายเขียวนะครับเนาะสวย มันโตไวมาก เดี๋ยวถ้าหน้าหนาวมันนี่ยุบหมดอะพวกนี้ <laughs> นี่ครับต้นจอมบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะทำการรื้อไปผ่าแล้วก็เอาต้นที่พร้อมจะเป็นแม่พันธุ์มาลงอีกนะครับเนาะมาไว้ในตู้อีก อันนี้ก็เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวดูในนี้ เนี่ยครับทุกท่านมันไม่ค่อยมีเวลาเนาะการทำบอนสีนี่ผม ดูอันนี้ก็ออกดอก <laughs> ออกดอกนะครับเนาะ ไม้เหลืองไม้เหลือง โอ้ดูครับผม เนี่ยลูกไม้อะไรก็ออกเต็มเลยนะครับ โวคาโนอะไรก็มีในนี้นะครับเนาะยังไม่ได้ทำดูผมพี่มานนี่ ยืดยาวหมดละ <laughs> เท้ารำไพอะไรอีกนะครับ ลูกไม้แดงอีกดูมีลูกแล้วนะ ลูกไม้แดงอะ นู่นนั่นไง สวยด้วย ยังไม่ได้ผ่าเลยทุกท่าน ถ้าผ่าแล้วแผงมานี่เสร็จเบิดชัยแน่ ดูครับเนาะอันนี้ก็สาวนครชัยศรี ด่างสวยๆเลย เดี๋ยวเปิดดูก่อน วังสำราญก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เนี่ย ธาตุบางแก้ว เทพเทวาป้ายนี่ดูทุกท่าน นี่ครับ เทพเทวาป้ายสวยด้วย หัวน่าจะใหญ่แล้วล่ะ เนี่ยครับ โดนอดน้ำอดอาหาร โอ้โห หลายอย่างศิลานักปราชญ์อีก นี่คือวังสำราญนะครับ เนี่ย ด่างสวย ดูรัศมีเงินต้นนั้นก็โอ้โห บระหึ่มพึ่มอ่ะ <laughs> โอ้ยผมเนี่ย งานยุ่งนะครับ บอนสีก็ทำงานก็ทำดนตรีก็เล่นนะเอาให้หมด <laughs> ท่านไหนที่ไม่ทันบอนสีเมื่อวานก็ ขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่าน พอดีโอ้โหเมื่อวานมีคนทักมาเยอะมาก ทักมาแบบโอ้โหสนั่นปั่นปื้น <laughs> ทักมาเยอะมากนะครับ ก็เลยไม่มี มีบอนสีแค่นั้นแหละนะครับ limit ในการแพ็คคือมันน้อยนะครับเนาะ บอนสีต้นเล็ก ๆ ก็เริ่มโตนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามเบิดชัยไว้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเบิดชัยก็ จะมาอัปเดตบอนสีให้ทุกท่าน ได้ชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นดงนะครับเนาะถ้าเราเลี้ยงกันเยอะๆนี่สวยนะ ไอเทพเทวฤทธิ์กับนางรากสดเนี่ย เป็นดงสวยๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างนี่ครับ ทุกท่านดูนี่ครับผม เนี่ยบอนสีที่ผมฟอร์มไว้นะครับ ที่เอาไว้ขายอ่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบ โตมั่งแล้วนะครับ โอ้สับคุณผลต้นนี้ สวยมาก ขายใบเดียวได้ไหมเนี่ย <laughs> เรามาขายบอนสีใบเดียวได้ไหมดูครับทุกท่าน สวยๆทั้งนั้นเลยศิลานักปราชญ์ด่างสวยมาก เราขายบอนแบบใบเดียวได้ไหมอ่ะ <laughs> ดูนี่นี่โอ้ถ้าขายใบเดียวได้นะครับถ้าทุกท่านยอมรับได้นี่ เปิดขายใบเดียวเลย แต่อันนี้มันไม่สวยไงใบนี้ ถ้าใบเดียวสวยๆนี่ น่าจะลองขายได้ ดูศิลาหุ้มทองต้นนี้ด่าง อันนี้เดี๋ยว เอาไว้รอแบ่งปันนะครับเนาะทิพวารีอีก เมื่อวานทิพวารีไม่ค่อยออกเลย เราต้อง แยกเขาออกมาแล้วล่ะนะครับ ดูครับมันตู้มันเต็มอะ <laughs> ตู้มันเต็ม มันก็เลยแบบทำให้เราแบบไม่ค่อยมีพื้นที่ในการอนุบาลนะครับเนาะ จริงๆ แล้วตู้มันเต็มอะ ตู้นู้นก็เต็มนะครับ นี่แหละครับ บอนสีของเบิดชัยก็ต้นแม่พันธุ์ก็เยอะนะครับ เยอะแยะเลย ในนี้อีกนะครับเนาะ เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มายืนผัดเวอผัดเวิร์ดอยู่เนี่ย <laughs> มายืนงงอยู่เนี่ยครับว่า เอ้ย เราจะทำยังไงกันต่อนะครับ เพราะว่าต้นแม่พันธุ์ก็ที่โตๆ ก็โตขึ้นอีกนะครับ อันที่ไม่ได้ผ่าก็โตขึ้นมาอีกนะครับ อันเล็กๆ ที่ขายไม่ได้ก็ไม่มีพื้นที่จะไว้แล้วนะครับ เอาละครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ ที่บอนสีไม่พอจำหน่ายนะครับเนาะ <laughs> ก็โดนสวดไปอีกหนึ่งซิงเกิล <laughs> เอาน่านะครับเนาะ ของสวยๆ ก็มีน้อยนะครับ ของดีมีน้อย <laughs> เอาละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ